บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.มุ่งมั่นดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการสร้างความสมดุลในด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกัน ด้วยความมุ่งมั่นสู่การเป็นองค์กรคาร์บอนต่ำ ปตท.สผ.จึงร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการก๊าซเรือนกระจก และแก้ปัญหาภาวะโลกร้อน โดยวางแนวทางการดำเนินงานเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ผ่านแนวคิด อี พี Net Zero สองพันห้าสิบ ตั้งเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งในแผนการดำเนินงานสำคัญคือโครงการดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ Carbon Capture and Storage หรือ ซี ซี เอส เพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคอุตสาหกรรมต่างๆ โดยนำไปกักเก็บในชั้นหินใต้ดิน ซึ่งปตท.สผ.ได้ริเริ่มศึกษาและพัฒนา ซี ซี เอส ครั้งแรกในประเทศไทย ที่แหล่งก๊าซธรรมชาติอาทิตย์ในอ่าวไทย โดยคาดว่าจะสามารถเริ่มใช้ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นอกจากนี้ ปตท.สผ.ยังได้ศึกษาโอกาสและเทคโนโลยีที่จะนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาใช้ประโยชน์ Carbon Capture and Utilization หรือ ซี ซี ยู เช่น การวิจัยและพัฒนากระบวนการผลิตท่อนาโนคาร์บอนจากก๊าซส่วนเกินในกระบวนการผลิตปิโตรเลียมที่สามารถนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของอุปกรณ์กักเก็บพลังงานและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนั้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการดูดซับก๊าซเรือนกระจก ปตท.สผ.ยังได้ดำเนินโครงการเพื่อสังคม ภายใต้กลยุทธ์ ทะเลเพื่อชีวิต หรือ Ocean for Life เพื่อเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพให้กับระบบนิเวศใต้ทะเล ซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ทางธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทุ่นรักทะเลไทย Green Buoys for the Blue Ocean เป็นทุ่นตรวจวัดแบบโทรมาตร พัฒนาโดยคนไทย ให้เป็นทุ่นต้นแบบที่มีต้นทุนในการผลิตต่ำ สามารถวัดคุณสมบัติน้ำทะเลเบื้องต้น และส่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ผ่านเครือข่ายไร้สาย สี่จี เพื่อแสดงผลทางเว็บไซต์ ตัวทุ่นใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ และเก็บพลังงานในแบตเตอรี่ เซ็นเซอร์ตรวจวัดไมโครพลาสติก Microplastic Sensor ระบบเซ็นเซอร์ตรวจวัดไมโครพลาสติกได้ถูกพัฒนาขึ้นในโครงการนี้ให้สามารถวัดจำนวนไมโครพลาสติก ปริมาตรน้ำและขนาดอนุภาคไมโครพลาสติกของตัวอย่างน้ำที่ถูกปั๊มเข้ามาในเซ็นเซอร์ได้โดยอัตโนมัติ โครงการนี้ได้พัฒนาทั้งเซ็นเซอร์สำหรับเครื่องตั้งโต๊ะและเซ็นเซอร์สำหรับติดตั้งในทุ่น ปตท.สผ.ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยี โดยเฉพาะเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์ ภายใต้ชื่อ เอ ไอ and Robotics Ventures หรือ เอ อาร์ วี ที่สร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อจัดการปัญหาที่ท้าทายในทุกภาคส่วน ร่วมสร้างความยั่งยืน ยกระดับการผลิตและสร้างมูลค่าเพิ่มทางธุรกิจให้กับอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งในระดับองค์กร ระดับประเทศ และระดับโลก หนึ่งในผลงานนวัตกรรม คือ Nautilus หุ่นยนต์สำรวจและซ่อมบำรุงท่อปิโตรเลียมใต้ทะเลแบบครบวงจรตัวแรกของโลก ซึ่งได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับโลกถึงสองรางวัล รวมถึง Smart Forest Solution เทคโนโลยีการจัดการพื้นที่สีเขียวที่ผสานเทคโนโลยีดาวเทียมร่วมกับการใช้ภาพถ่ายจากโดรน โดยนำข้อมูลมาวิเคราะห์ด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ผ่านแพลตฟอร์ม Varuna Analytics โครงการและผลงานทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการดำเนินงานของปตท.สผ.ที่มุ่งสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน ควบคู่ไปกับการดูแลใส่ใจสังคมและสิ่งแวดล้อม สร้างคุณค่าร่วมแก่ผู้มีส่วนได้เสีย เพื่อเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกัน ตามวิสัยทัศน์ Energy Partner of Choice การแสดงโดรนแปรอักษรประกอบแสง สี เสียง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จัดแสดงโดย ปตท.สผ.และ เอ อาร์ วี โดยใช้โดรนในการแสดงจำนวนทั้งสิ้นกว่า เจ็ดร้อย ลำ ทำการแสดงจำนวน เก้า ภาพ ร้อยเรียงเรื่องราวในรูปแบบ สาม มิติ ผสานกับม่านน้ำมัลติมีเดีย ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเทคโนโลยีโดรนแปรอักษรที่จัดแสดงนี้ คิดค้นและพัฒนาขึ้นโดยนักวิจัยไทย สำเร็จเป็นรายแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงนับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทย ทั้งยังมีรูปแบบการแสดง แสง สี เสียง ที่มีเอกลักษณ์ ทันสมัย และสามารถทดแทนการแสดงรูปแบบเดิม เช่นการจุดพลุ จึงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลและกิจกรรมที่ปตท.สผ.มุ่งมั่นเพื่อบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล ผ่านโครงการเพื่อสังคมภายใต้กลยุทธ์ทะเลเพื่อชีวิตหรือ Ocean for Life เพื่อเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพให้กับระบบนิเวศใต้ทะเล ซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ทางธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก เจ้าเอี้ยง โดรนเกษตรอัจฉริยะสัญชาติไทย ออกแบบและพัฒนาซอฟต์แวร์โดยคนไทย มุ่งเสริมประสิทธิภาพ ยกระดับผลผลิตด้านการเกษตร ตลอดจนพัฒนาองค์รวมภาคเกษตรกรรมของไทย เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ช่วยให้เกษตรกรลดค่าใช้จ่าย ประหยัดเวลาการทำงาน เพิ่มความปลอดภัย รวมถึงวางแผนการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อแผ่นดินและราษฎร รวมถึงทรงใส่พระทัยและให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ เนื่องจากป่าไม้เป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญของชาติ และนำมาซึ่งความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสนพระทัยการอนุรักษ์พันธุ์พืช การเก็บรวบรวมข้อมูลพืช และเทคโนโลยีที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังได้พระราชทานเนื้อเยื่อพืช และพระราชทานนามม่วงเทพรัตน์ให้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือ อพสท ด้วยลักษณะดอกที่มีสีม่วงงดงาม จึงเป็นที่นิยมในการปลูกเป็นไม้ประดับ และยังมีสรรพคุณในการรักษาโรคได้อีกด้วย ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองที่สำคัญของชาติไทย นอกจากนั้นยังเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความสมบูรณ์และความสมดุลในการดำรงชีวิตร่วมกัน ระหว่างคนและธรรมชาติ พระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพในหลายสาขา รวมถึงด้านดนตรีไทย โดยทรงเครื่องดนตรีไทยได้หลากหลายชนิด อาทิ ซอ ระนาด และฆ้องวง ทรงสนับสนุนการอนุรักษ์ สืบทอด เผยแพร่ความรู้ด้านดนตรีไทยอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด โดยทรงเป็นแบบอย่างในการเสด็จทรงดนตรีไทยร่วมกับประชาชน ทั้งในและต่างประเทศ ผ่านทางพระราชกรณียกิจ พระสาธิสลักษณ์ในฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัยสีม่วง อันเป็นสีประจำพระองค์ กลุ่มปตท.ร่วมกันจัดแสดงโดรนแปรอักษร เพื่อเทิดพระเกียรติ ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ พื้นที่วังจันทร์วัลเล่ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหารและพนักงาน กลุ่มบริษัทปตท.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัท เอ ไอ and Robotics Ventures จำกัด และสถาบันวิทยสิริเมธี